คลิปนี้ก็ือว่าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเพราะว่าขันท้ายเ,เป็นคลิปเดียวมันจะยา่วไกลอันนี้ือวาเห่าเกี่ยมพร้อมที่จะตั้งแคมป์แล้วก็ซอกแนวอยู่แนวกินนะตอนนี้กําลังขั่วกินพี่เนาะต้มน้ำต้มน้ำดื่มพอน้ำเห่าหมด,หม,ดมันมีน้ำห้วยอยู่มอนี่แเ้าก็เอาน้ำมาต้มใส่บังไม้ไผ่ทังสี่เลยเนาะ แล้วก็จะเฮ็ดแกงทีมงานก็นไปเอาอนา,าต้นกล้วยมาเนาะเพื่อจะมากินเป็นอาหารแรงมื่อนี้เอาในกล้วยแล้วก็มียอดไหวที่เขาตัดมาตามทางเ,เม<ะ>ื่อกี้นี้เนาะอโอเคบ่ะนี้นนนนการตั้ง,โโงแคมป์่ก็ถือว่าเรื่องอาหารนี้สำคัญเนาะ แต่ว่าย,ยูป่ปานี่เป็นปาใหญ่ปลาแก่อาจมีสัตว์ซาวาซิงตอนค่ำตอนคืนอาจจะมีสัตว์เนาะได้ยินเสี่ยงกวางเสี่ยงฝานห้องโตเรงก็มีว่าสักเขาอาจจะได้ตั้งดังไฟตลอดเนาะปาใหญ่เลยแหละพี่น้องอากาศเริ่มเย็นเริ่มเนาาบุหูบาตอนคืนจะเย็นไล่ไปได้เนาะ กำลังเห็ดจอกนะพี่น้องเนาะเห็ดจอกเพื่อจะเอาไว้กินน้ำสาเนาะเพื่อว่ากินกาแฟตอนเศ้าเมือ่ออื่น This, is this Oh, they are going to make a table A table? Yeah Okay um, A table for eating Okay <laughs> A dinner table You made horror, huh? Yeah <laughs> Quite good. It's for coffee tomorrow morning. Okay, to a Sumlet chalk cafe, you know, the สำหรับกินกาแฟมื่นเช้าอันนี้ที่ว่าเห่าแก่งซ้นเนาะแก่งซ้นมูใส่ยอดวหวพี่นะ้องใส่ยอดวหายใครใแต่ว่าเหาเอาซีนติดท่งมาเนาะซ้นที่ว่าเหามาแต่บ้านติดท่งมาเพื่อว่าจะไปขวอยู่บ้านแต่ว่าตอนนี้เห่ามาได้พักเนาะ มีพักมียอดไหวตามทางที่ยายางมาแล้วนะเนาะมาแกงใส่กันสำหรับอาหารค่มว้นนี้ข้อดีข้องการเห็ด แกงใส่บังไม้ไผ่เนาะมันก็จะห้อมมีรสซาาดแซบเนาะแล้วก็ห้อมบังไม้เป็นเอกลักษณ์ขอ้องแบบธรรมาศาสตร์เลยเนาะแล้วกันต้มน้ำจะมีน้ำห้วยอยู่ใกล้ๆนี่เนาะที่เราเอามาต้มต้มใส่บังไม้ไผ่ก็ห้อมคือกัน หลังจากนั้นสามารถเอ่าเฮดกาแฟเนาะตีกาแฟ,าฟหรือว่าน้ำสาได้แบบสบายๆเพราะว่าเมื่อกี้นี้คราพเจ้าเฮดจอกเนาะเฮ็ดจอกไม้ไผ่ที่ว่าตัวนี้เลยสำหรับกินน้ำสาแล้วกักาแฟมือ้อื่นเ้าเนะเอาได้เตรียมกาแฟมาพร้อม มีบางหลายบางอยู่เนาะเตียมไว้นะมีน้ําเตียมไว้ขัวกินมื้ออื่นเช้าได้ไว้ต้มมื้อเช้าเนาะตื่นเช้ามาแล้วก็จะต้มน้ําต่อแล้วก็ขัวกินนอกจากอ่ายอดวายแล้วก็ใส่ยกกล้วยอีกเนาะเอาต้นกล้วยใส่อีก ถือว่าเป็นแกงรวมมิตรเลยเนาะมียอดไหวมียกกล้วยมีพักแล้วก็มีซินมูพัมแล้วก็ทีมนี้ก็เห็ดโตกำลังสร้างโตเะนาะเห็ดโตกินนข้าวแล้วอีกทีมก็ก,กำลังกลางเต้นอยู่พูน ไกลสิคำละกลาให้มันแล้วก่อนสีคำสีมืดเนะาะบัดคำมาแล้วมืดมาแล้วเห็ดย่างโบได้เห็ดย่งกะลํำบักดักนั้นต้องให้มันแล้วก่อนมืด ตัวซ้ำเร็จเนาะโต๊ะเนาะโต๊ะกินขา้าวโต๊ะนั่งกินกาแฟตอนเช้าถือว่าส้ำเร็จเรียบร้อยอ่าเ <S S 3> <m> ต็นกับพร้อมเนาะเต็นกับพร้อมเรียบร้อยแล้วพร้อมนอนแล้วอาหารก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องจากน้อยก็บับก,กินข้าวแล้วก็บับซอกบัน,นอนเราได้เนี่ก็ได้ อยู่ป่าเนาะอันนี้ถือว่าเป็นการกินข้าวอยู่ปลานะครับคือคือบะทอกใส่ถึงพี่เลยได้อะอืมทอกเอาแล้วพูดหนึ่งอันนั้นเอาพูดหนึ่งยกท้ายเอา <laughs> this is um, for the soup, it's from bamboo. <laughs> this one is a big bamboo. So on. we make it like a bowl a big bowl for the soup. So now he's putting soup into the bowl. <laughs> โ oh, อ้แกงเนาะอันนี้เป็นแกง <Okay. S 1> พี่นอ้องอ่า่งน้ำมาทางนี้เด้อค่อยค่อยเอาตอนออกว้าวมีน้ำไล่แทะ <c oughs> a lot of water a lot of soup มด้นนี่อย่าเดียว some uh, vegetable and meat in there มื้อนี้คลาสน้อโอเคอือฮึบ่ทอก <laughs> <coughs>

the jungle on the way and Not some uh, quốc banana quốc. and a sweet potato I think Nah, ni kemen ce ah uh, cemen keng sin mu, sin mu say nyot wai say ah na ton kui, aw ton kui an ton on on nai mana say, lagi man, ข้าวเนาะหอไข่ตำซุยโอเค,ออเคข้อเวลากินข้าวแป๊บเนาะพี่น้องเนาะกะอีประมาณนี้ละกินข้าวอยู่ปลาแบบจำเป็นเนาะกินข้าแวแล้วเราก็ซีซอกบนนอนละหลังจากกินข้าวแรงแล้วเนาะก็มานั่งฟิ่งไฟกินน้ำสาพี่น้องฝั่งเสี่ยงสัตว์ป่าห้อง จักเมนเสียงยังต่อเสียงยังบันเน่มืดนะบ่เห็นยังละบันเน่มืดละบันเน่ค่ำแท้ๆละอ่าลองบังเนาะสิผ่านคืนนี้ไปบ่คือว่านอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พื้นนี่บ่มียังปูเลยเนี่ยถือว่าเป็นขี้ดินเลยเนาะม่อนบ่มีเอากระเป๋ามามุนะนะม่นเอาเนาะไครแต่ว่าอยู่ในเต็นท์พี่น้องทางนอกก็สิประมาณนี้แหละเนาะมืดกึ๊บเป็นปลาเลยเนาะมืดกึ๊บเลยพี่น้องเอ้อย บ่เห็นยังแล้วเนาะโอเคพี่น้องนอนเบิ่งกันเนาะว่าสินอนได้บ่สิหลับบ่เจอกันเนาะมื่นตอนเช้าพี่น้อง